สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาดู กล่องดำๆนี่นะครับ มันคืออะไรนะครับ แน่นอนงาน ดับเบิลยู เอส ไอ มันต้องเป็นอะไรที่พรีเมียมแน่ๆนะครับ ให้ดูกล่องกันก่อนนะครับ หลังๆครับมี คนชอบดูกล่องนะครับ ก็เลยเดี๋ยวให้ดูกล่อง <laughs> ให้ดูกล่องกันไปด้วยเลยนะครับ งาน ดับเบิลยู เอส ไอ Models นะครับ อ่า เปิด มา เช็คเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ อืด ผูกโบแดงมาด้วยนะครับ โอเค พระเอกของเรานะครับ จะเป็นตัวนี้ มีอะไรบ้างข้างในกล่อง เป็นก๊าซของ ดับเบิลยู เอส ไอ นะครับ อะไรไม่รู้ ตัวนี้ใครที่รู้ก็ คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผม อันนี้ไม่รู้จริงของ ดับเบิลยู เอส ไอ นี่ไม่ไม่ค่อย นับชิ้นได้ที่ผมออเดอร์มานะครับ อันนี้เป็นของ ที่ลูกค้าเขา อยากได้นะครับผมก็เลย ออเดอร์มาให้ แต่ก็ไม่ไม่ตรงสเปคเขาก็เลย ก็เลยต้องเก็บไว้เองนะครับ ไม่ตรงสเปค โอเค ก็จะมาหมุนให้ดูนะครับ งาน ดับเบิลยู เอส ไอ แต่งานของค่ายนี้เขาจะรายละเอียดดีนะครับ เมื่อกี้ที่ให้ดูมันเปลี่ยนแป้นตรงนี้ได้ด้วยนะ เปลี่ยนมันเป็นสีเนี่ย เป็นสีที่คล้ายๆกันนะครับ กับตัวรถ โอเค ดูรายละเอียดกันไปนะครับ เดี๋ยวผมจะชี้จุดให้ดูนะครับว่า รายละเอียดของเขามันจะดีขนาดไหนนะครับ ก่อนอื่นก็มาดูวัสดุนะครับ วัสดุของมันทำจากอะไรนะครับ วัสดุนี้เป็นเหล็กทั้งหมดอยู่แล้วนะครับ เป็นเหล็กชิ้นส่วนแบบหลักๆนี่เป็นเหล็กเลยนะครับ นี่จะมีสองท่อนะ อาจจะมีสองท่อ สองท่อหรือว่าอะไรตัวนี้นะครับ เฉียงสองอันเนี้ย เรามาดู ในส่วนนี้จะเป็นล้อ ล้อจะเป็นยางนะครับ ยาง ยางนิ่มๆนะครับ สามารถใช้เล็บกด ได้แล้วไม่เจ็บนะครับ เพลาจะติดกันเลยนะครับ ในส่วนของ อ่าสองคู่หลังนะครับ คู่หลังนี้จะติดกัน น่าจะเป็นเพลาขับเคลื่อนนะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อ อ่าขับเคลื่อนด้วย สองล้อนะครับสองล้อ สองล้อคู่แล้วกันนะครับ โอเค แล้วส่วนที่เลี้ยวก็จะเป็น คู่เลี้ยวเหมือนกันนะครับเลี้ยวคู่หน้ากับหลังนะ อันนี้เขาทำมาเป็นพิเศษนะครับ สามารถที่จะเลี้ยวได้นะครับ เลี้ยวล้อหน้าแล้วล้อหลัง ก็เลี้ยวตามนะครับ มันจะไม่เหมือน อ่า รถบ้านเรานะครับ เหมือนฮีโน่อะไรอย่างเงี้ย เลี้ยวหน้าหลังไม่เลี้ยวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมี detail ที่แปลก ที่แปลกจากบ้านเรานะครับ อ่า อันนี้ไม่ ดูจากรูปเผินๆแล้วมัน มันก็ไม่รู้ได้นะครับ ก็เลยแบบ อาจจะไม่ตรงสเปคของลูกค้านะครับ ก็เลยไม่ได้ส่งให้นะครับ อันนี้ผมรับไว้เองนะครับ โอเค ถ้าใครที่ชื่นชอบแนวนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ รู้สึกว่าจะ อ่าค้างสต็อกนานแล้วคันนี้นะครับ <laughs> หลายเดือนแล้วนะครับ โอเค เอามาถึงรายละเอียดของถังน้ำมันนะครับ ก็ ทำได้ออกมาแบบเหมือนจริงนะครับผม ในส่วน อันนี้อะไรจะถอดถอดออกมาได้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมขอวางไว้ก่อน บางชิ้นส่วนก็จะออกมาได้เลยนะครับ อันนี้ อ่าผมลองยกหัวเลยแล้วกันนะครับ ยกหัวได้เหมือนจริงนะครับ เป็นเครื่องยนต์ อ่าเห็น ดีเทลข้างในเลยว่าเป็น Volvo นะครับ เมื่อยกหัว ออกมาแล้วนะครับ กระจกนี้สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าไม่ใช่นะครับ <laughs> กระจกมองข้างนี้จะเป็นเงาเงากระจกเงาเลยนะครับ สามารถมองเห็น เหมือนจริงนะครับ เหมือนกระจกจริงนะ ส่วน รายละเอียดของมันจะเป็นรุ่นเฉพาะนะครับ ส่วนของไฟตัวนี้ก็จะประกายแวววาวเหมือนจริงเลยนะครับ ทุกอย่างของงาน ดับเบิลยู เอส ไอ เนี่ยเขาจะเน้นความเหมือนจริงนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้จะเปิดประตูไม่ได้นะครับ ประตูเขาจะเปิดไม่ได้เหมือนพวกฮีโน่พวก อะไรต่างๆนะครับ ที่จะ เปิดประตูออกมาไม่ได้ นี่ครับ เดี๋ยวส่องให้ดูนะครับ ที่เป็น ห้องคนขับ งานก็ค่อนข้างละเอียดนะครับ แต่ผมไฟไม่พอที่จะ ส่องเข้าไปให้ถึงนะครับ โอเคนะครับสำหรับ คนที่ชื่นชอบในแนวบรรทุก นะครับสแกน อ่า วอลโว่นะครับไม่ใช่สแกนเนีย ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผม อ่าถ้าใครมีคอมเมนต์อะไรก็ทิ้งไว้ใต้คลิปหรือว่าที่จะไป Facebook Fanpage ผมได้เลยนะครับผม โอเคสำหรับคนที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการรีวิวและคุณจะได้ไม่พลาด ใน อ่า ของใหม่ๆที่ผมนำมารีวิวนะครับผม โอเคเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ